ปืนทำโกโก้ครับวันนี้พา ลูกค้าญี่ปุ่น 6 บริษัทมาดูสวน สายพันธุ์ ICS-95 ล้วนๆนะครับปลูกแซมทั้งในกระถางนะครับเห็นไหมฮะ ในกระถางนะครับแล้วก็ปลูกแซมในสวนมะม่วงด้วยนะครับสายพันธุ์ ICS-95 ล้วนๆพันกว่าต้นนะครับ แหล่งเดียวของประเทศไทยนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นในความชื้นหน่อยนะครับคือฝนตกต่อเนื่องนะครับแต่ว่าโกโก้ทนนะครับทนต่อน้ำท่วมนะครับเห็นไหมฮะบรรยากาศประมาณนี้ครับ ก็ตู่ธรรมโกโก้มาพามานะครับวันนี้ลูกค้าญี่ปุ่นรายใหญ่ของพวกเราเดินทางมานะครับ6บริษัทนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมที่ ฟาร์มโกโก้ฟาร์มลำปางหรือไทยคอฟฟี่โกโก้นะครับวันนี้ก็มาพามาชม ICS-95 สายพันธุ์ที่ เรียกว่าผสมเกสรในตัวนะครับ ดูง่ายๆครับเนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ ลูกค้าเห็นแล้วประทับใจมากครับ ประมาณนี้ปลูกในกระถางได้ไหมอันนี้ก็คือเนี่ยครับเป็นบ่อนาวเก่าก็เอามาลงแทนนะฮะแล้วก็ข้างล่าง ก็ลงลึกได้คือผมเคยทำคลิปนี้ให้ดูอยู่หลายครั้งก็คือว่าปัญหาคือบางพื้นที่ที่มีระบบน้ำคือเรียกว่าน้ำซับนะครับ เขาก็ต้องยกกระถางขึ้นมาก็จะใช้ได้นะครับเห็นไหมฮะ ดกมากๆครับ นี่คือความดกของ ICS-95 ครับ ประมาณเนี้ย ดกจริงๆโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ประมาณนี้ครับ ดกครับ แล้วก็ปลูกแซมกับสวนมะม่วงครับ ด้านนี้เลย เนี่ยครับ เต็มนะครับพันกว่าต้นปลูกแซมสวนมะม่วงครับเดินระบบน้ำ นะครับแถวนี้ไม่ต้องให้น้ำเลยอันนี้ด้วยระบบไฟฟ้า นะครับไฟฟ้าควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์มือถือนั่นนะครับ อยู่ในมือถือเลยนี่ลูกค้าญี่ปุ่นก็มาชมเพื่อความมั่นใจนะครับเดินทางเข้ามา ประมาณนี้นะครับ เห็นแล้วประทับใจ แต่เดินลงไปในสวนไม่ได้ครับนี่ฝนคือมันชื้นมากครับฝนตกต่อเนื่องนี่มีพายุเข้ามาเห็นไหมระบบน้ำ วางไว้ควบคุมด้วยมือถือนะครับสั่งการด้วยมือถือเลยนะฮะน้ำหยดทุกน้ำหัวมินิสปริงเกอร์เล็กๆส่วนครับ สวยงามครับ เหมาะสำหรับคนที่ลงทุน ที่มีความคาดหวังนะครับ ตั้งใจใส่ใจจริงๆนะครับ เนี่ยสายพันธุ์ ICS-95 ในพื้นที่นะครับอันนี้อยู่ที่ไหนครับแม่เมาะแต่เป็นสวนปิดนะครับไม่ให้ใครเข้ามาได้ทุกคนยกเว้น ลูกค้าของเราโดยตรงนะครับเจ้าของสวนต้องผ่านการสแกนก่อนจากคนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเพื่ออะไรยังไงนะครับ แต่ก็ถ่ายทำเนี่ยฮะให้โอกาสถ่ายทำ นะครับ ให้ดู ถือว่าโชคดีครับ ผมก็มีโอกาสโชคดีที่ได้มาเจอ นะครับพร้อมกับลูกค้าญี่ปุ่นนะครับเห็นแล้วเขาก็ ประทับใจมากๆครับต่างคนอยากจะถ่ายรูปครับ ผมยังอยากถ่ายเลยเนี่ยดูที่ความดกของ ICS-95 ครับโอ้โห ยังไม่ถึง3 ปีนะครับ นะครับมันยังไม่ถึง3 ปีนะ ต้นนะฮะ นี่ฮะ นี่คือความดกครับ ยังไม่ถึง3 ปีนะคุณเกียร์เนาะ
เกินนะพี่ว่าสามประมาณนั้นแหละประมาณ3 ปี
3 ปีเนาะ
3 ปี 3 ปีเพราะว่า
โอ้โหนี่ครับดอกมัน
โควิดปีนึง
งามมากๆครับ ดูความดกความสวยงามครับ ดีใจแทนเจ้าของสวนครับ สวยงามมากจริง นะฮะลูกค้าญี่ปุ่นยังชอบเลยครับ ชอบมากๆครับ ให้ทำยาวๆนะครับ เข้ามาดูไม่ได้ทุกคนนะ <laughs> เป็นสวนปิดนะครับต้องขออนุญาตเข้ามาโดยตรงนะครับเข้ามาเห็นไหมฮะ ครับฝากติดตามนะครับ วันนี้ถือว่าประทับใจทั้งตัวผมเองและก็ลูกค้าจากญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีครับ